เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผม AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี คงจะกราบเรียนสั้นๆนะครับเพราะว่ามีการพาดพิงมาเล็กน้อย ก็ขอยืนยันว่าจริงๆการทำงานของรัฐบาลเนี่ยนะครับ นโยบายของรัฐบาลก็คือนโยบายที่เราต้องบริหารร่วมกัน เพราะฉะนั้น ที่เราตั้งเป้าเอาไว้เรื่องถนนไร้ฝุ่นว่า สรุปง่ายๆนะครับว่า3ปีในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทเนี่ยจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นเนี่ย ขอยืนยันตามนั้นนะครับส่วนถ้าหากว่ามันมีปัญหากับฝ่ายนิติบัญญัติในเรื่องการพิจารณาพรบเงินกู้ในขณะนี้เนี่ยผมก็ได้ขอให้ทุกกระทรวงเนี่ยมีแผนในเรื่องของงบประมาณปกติด้วยเพราะว่าการจัดเก็บรายได้ในขณะนี้เพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังหวังว่าสภาเนี่ยจะผ่านพรบเงินกู้ออกมาแล้วก็เราก็จะได้ดำเนินการเดินหน้าต่อไปแล้วก็สุดท้ายก็คืออยากจะกราบเรียนครับว่า ในภาพรวมของชนบทนั้นเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของแหล่งน้ำกับเรื่องถนนไร้ฝุ่นนะครับงานสำคัญที่ ผมกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุยกันแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของระบบรางคือเรื่องรถไฟที่อยู่ในต่างจังหวัดทั้งหมดทั้งเครือข่ายเนี่ยนะครับประมาณ 150,000 ล้านอันนี้ก็จะมีความชัดเจนในปีนี้แหละครับว่าจะเดินหน้าเพื่อที่จะให้สามารถดำเนินการให้เสร็จสิ้นอย่างไรนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับที่ท่านได้ให้คำแนะนำเรื่องของการให้ข่าวกับสื่อมวลชนนะครับความจริง เรื่องนี้เนี่ยท่านรองนายกก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปบอกว่ามันจะเป็นปัญหา ว่าจะมีการระงับนะครับแล้วก็หลังจากที่มีการให้ข่าวเนี่ยก็มีการแก้ข่าวแล้วผมก็ได้ให้ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีแล้วก็มาซักซ้อมงานเรื่องของกระทรวงทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเห็นตรงกันครับเดินหน้าโครงการแน่นอนครับ